ในคลิปนี้คุณจะได้ฝึกพูดคำหรือวลีง่ายๆ ที่จะได้ใช้ทุกวันในภาษาจีนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
对不起，
没关系。
谢谢，
不谢。
谢谢你，不客气，再见。
再见。
น่าจะพอเดากันได้นะคะว่าแต่ละคำหมายความว่ายังไง เรามาดูบทเรียนกันเลยค่ะคำว่าขอโทษ ภาษาจีนคือ 对不起对不起 ซึ่งเวลาตอบกลับว่าไม่เป็นไรนะคะ เราจะพูดว่า没关系没关系
对不起，
没关系。
对不起。
没关系。
ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราจะพูดว่า ขอบคุณ ให้พูดว่า 谢谢谢谢หรือ 谢谢你谢谢你 เวลาตอบกลับสามารถใช้คำว่า ปูเซี่ย ปูเซี่ย แปลตรงตัวคือไม่ต้องขอบคุณ หมายความว่าไม่เป็นไรค่ะ คำว่า ปู้ แปลว่าไม่ ส่วนคำว่า เซี่ย สื่อความหมายถึงการขอบคุณนะคะ ปูเซี่ย หมายความว่าไม่เป็นไรค่ะ หรือจะตอบว่า ปูเคอฉีก็ได้นะคะ ปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ เคอฉีแปลว่าเกรงใจ ปู้ แปลว่าไม่ ปูเคอฉีแปลว่าไม่ต้องเกรงใจ
谢谢，
不谢。
谢谢，
不谢。
谢谢你，不客气。谢谢你，不客气。
ในฉากสุดท้ายเดาง่ายมากเลยใช่ไหมคะ คำว่า 再见 แปลตรงตัวว่า พบกันใหม่ 再见 หมายถึงลาก่อน 再见 พบกันใหม่
再见，
再见。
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 ก่อนจะมาลองพูดนะคะ มาทำความรู้จักกับคำศัพท์เพิ่มเติมกันค่ะ ป้าปะ พ่อ ป้าปะ มาม่ะ แม่ มาม่ะ เย่เย่ ปู่ เย่เย่ นายนะ ย่า นายนะ จำได้ไหมคะ มาทดสอบความจำกันหน่อยค่ะ พ่อ ป้าปะ แม่ มาม่ะ ปู่ เย่เย่ ย่า 奶奶 ตัวอย่างวิธีพูดประโยคเหล่านี้กับคนอื่นนะคะ
爸爸，对不起。
爸爸，对不起，对不起，爸爸。
妈妈，谢谢你。
妈妈，谢谢你，谢谢你，妈妈。
爷爷，再见。再见，爷爷。
ภาษาจีนง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับครูหมีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ